อโยโยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปแห้ง PMSTYLE Channel ของพวกเรานั่นเองนะฮะต้องบอกว่า Channel เราค่อนข้างเก่าแล้วดังนั้น intro ไม่ต้องทำมันหรอกก็ได้ <laughs> นะไม่ต้องทำมันหรอกเลยฮะโอเคเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามมานะว่าเซิร์ฟเวอร์ ASGARD โหลดยังไงครับพี่เติมยังไงครับ มีคำถามอะไรมากมายเดี๋ยววันนี้เนื่องด้วยว่าผมจะหาเพื่อนเล่นเซิร์ฟเวอร์ ASGARD นะดังนั้นจะมาทำคลิปสอนในการโหลดการสมัครการเติมตังค์ blah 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 และเทคนิคนะฮะเกี่ยวกับการเติมตังค์ที่คุณควรจะรู้ไว้บ้างนะครับนะก็เป็นเทคนิคจากเพื่อนๆเราในช่องแชทของพวกเรานั่นเองนะครับโอเคเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์ ASGARD ถ้าเราจะเล่นเราต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับนะเปิดเข้าไปใน Google Chrome นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไป RO ASGARD เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะฮะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนี่ยฮะก็จะเห็น Ragnarok Server เนี่ย roexe.in.th asgard/main เนี่ยนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีดาวน์โหลดเกมสมัครสมาชิกนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยไปที่ดาวน์โหลดเกมก่อนนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเกมนะฮะดาวน์โหลดไหนก็ได้คลิกไปเลยนะครับนะเป็น Full Client ก็ได้อ่ะกดเข้าไป เห็นไหมมันก็จะโหลดมาปุ๊บโอเคผมโหลดไปแล้วไม่ต้องช่างมันนะฮะโอเคพอโหลดตัวเกมมาเสร็จปุ๊บ สมัครสมาชิกครับผมใส่ ID ใส่รหัสที่เหมือนกับครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็อีเมลนะครับผมเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนนะครับเลือกเพศแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ฉันไม่ใช่บอทแล้วก็กดยืนยันนะครับผมเสร็จแล้วก็ง่ายๆเนาะตรงนี้โอเคข้ามไปนะฮะต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ย <coughs> มันใช้คนละตัวกับเซิร์ฟเวอร์เลเวลนะฮะดังนั้นควรจะโหลดมานะครับนะต้องโหลดไม่ใช่ควรแต่ต้องโหลดนะครับเพราะมันเป็นคนละตัวกับเซิร์ฟเวอร์เลเวลนะครับผมนะต่อไป ด้วยที่ความที่ว่า เซิร์ฟเวอร์ ASGARD เนี่ยมันต้องเติมเวลาหรือว่าเติม Airtime ในการเล่นนะฮะดังนั้นเราก็ต้องเติม Airtime ก่อนถึงจะเข้าไปเล่นได้นะฮะต้องแยกก่อนนะว่าเติม cash กับเติม Airtime เนี่ยคนละส่วนกันเติม cash ก็คือ เงินในเกมอ่ะเงินที่เอาไว้ point ไว้ซื้อของในเกมนะฮะส่วน Airtime คือเวลานะครับก็กดเข้าไปที่เติมเวลาก่อน ก็เลือกว่าจะเติมด้วยบัตรอะไรสมมุติว่าเรามี บัตร Truemoney นะครับกด Truemoney เข้าไปเห็นไหมมันก็จะบอกว่า150 บาทได้15 วันเห็นไหมตกวันละ10 บาทนะครับ300 บาทนะฮะได้30 วัน500 บาทได้60 วันนะครับ 1,000 บาทได้120 วันเห็นไหมก็ถ้าเติมยิ่งเยอะก็จะยิ่งคุ้มแต่ ด้วยความที่ว่า มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกมาว่าถ้าเกิดเราอยากจะเติมให้คุ้มเนี่ยนะฮะน้องอ้ำอ่ะน้องในกัวอ้ำนะฮะก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะเติมให้คุ้มเนี่ย ให้เติมทีละ150ไปก่อนนะฮะรอให้มันมีโปรโมชั่นที่ เติมเยอะๆเราได้ของโปรโมชั่นเนี่ยถึงจะค่อยเติมเยอะๆนะฮะดังนั้นค่อยๆเติมทีละ150ไปก่อนน่าจะคุ้มค่าที่สุดนะฮะโอเคแล้วก็นี่เขาก็บอกว่าโปรดระวังการเติม Airtime เนี่ยไม่สามารถเติมด้วยบัตร50และบัตร90 บาทได้ดังนั้นบัตร50 บาทกับบัตร90 บาทเติม Airtime ไม่ได้นะจ๊ะเพราะเติมไปเห็นไหมมันไม่มีให้เลือกมีแค่15 วันขั้นต่ำเท่านั้นนะครับดังนั้น โปรดระวังด้วยในการเติมตังค์นะครับผมนะพอเติมไปสมมุติเราเติมไป150 บาทเราก็จะได้เวลาเข้าเล่นเกมเราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วนะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันเห็นไหม บัตร EX Cash ก็ ราคาเท่ากันเลยได้จำนวนวันเท่ากันเห็นไหมฮะไม่ต่างกันเลยนะครับดังนั้นก็เอาแล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกนะส่วนเติม cash ก็นี่เลยฮะ เหมือนกันนะครับกดเข้าไปที่เติม cash เนี่ยนะฮะก็เติมแล้วมันจะได้เงินในเกมนะครับผมซึ่งเงินในเกมมันจะเป็นยังไงก็รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะเห็นไหมเงินในเกมซึ่งต้องบอกว่าของ cash ใน Asgard เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะฮะถูกมากๆดังนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Asgard นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Asgard เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เป็น patch ที่มัน renew แล้วก็คือ renew ก็จะมีการเก็บเลเวลที่ไม่ค่อยเหมือนกับเลเวลที่เราเล่นกันแบบพวกเซิร์ฟเวอร์โลกิ อะไรนะวาคิลี่ทออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บเลเวลตาม map ดังนั้นก็ เรียกว่ายังไงอะ เล่นง่ายค่อนข้างเล่นง่ายกว่าแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ค่อนข้างที่ว่ายังไงอะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ patch เก่าของทางบริษัทค่ายเก่านะเขาเปิดทิ้งไว้ดังนั้นของมันก็เลยแบบค่อนข้างล้นนะแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบว่าอยากจะเล่นความเป็นเกมผจญภัยจริงๆนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่า Asgard เนี่ยมี map ให้เลือกเล่นเยอะมากๆนะครับเห็นไหม map ให้เก็บเลเวลเยอะมากๆมี map นอกแผนที่อีกนะซึ่งมันทำให้แบบว่าการเก็บเลเวลของเราเนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า จะมาแบบว่ายังไงอะเพื่อที่มา guild war เงี้ยผมแนะนำเป็นพวก เซิร์ฟเวอร์ปกติน่าจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากแบบเก็บเลเวลอยากเล่นสนุกสนุกเงี้ยอยากไปกับเพื่อนได้ผจญภัย Asgard ถือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเล่นง่ายเก็บเลเวลง่ายนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไงอ่ะคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำใจสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเห็นหลายๆคนแบบเพิ่งเริ่มเล่นมาเนี่ยไปตั้งห้องขอของช่วยเหลือเนี่ยก็มีคนเอามาระดมทุน แบบว่าเขาต้องการให้คนมาเล่นด้วยเยอะๆนะฮะดังนั้นก็ถือว่าเป็นสังคมที่โอเคเลยทีเดียวนะใครที่กำลังมองหาเกม เรียกว่าไงอ่ะเก็บเลเวลเพลินๆนะฮะแล้วเล่นง่ายๆนะครับก็เนี่ยแหละผมแนะนำเป็น Ragnarok Asgard ของเซิร์ฟเวอร์ Electronic Extreme แล้วกันนะฮะยังไงก็ ฝากไว้เป็นตัวเลือกเกมอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะไว้ในใจเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเกมเยอะมากเหลือเกินนะครับโอเคเอาล่ะคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่ live stream แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่นั่งชมกันนะครับเอาล่ะเจอกัน คลิปแห้งหน้าแล้วกันนะฮะไปก่อนแล้ววันนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะดูแลสุขภาพตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักด้วยนะฮะ สำคัญที่สุดครับความรักของคนรอบข้างสำคัญเสมอครับเจอกัน ในคลิปหน้าแล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วจ้าบ๊ายบายเย้ ไปละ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 